นี่พี่น้อง กะกุ้งยายติ๋วก็ได้ลวกไว้ปูอัดลวกพร้อมเด้พี่น้อง แล้วก็มีมะเขือเทศ แล้วก็ยำบักแตงนี่ล่ะพี่น้อง มื้อนี้ยายติ๋วสิมาตำสู่พี่สู่น้องเรากิน ผู้ใดอยู่ใกล้ยายติ๋วเข้ามากินนำยายติ๋วเด้อพี่น้อง มื้อนี้ยายติ๋วตำแตง นี่พี่น้อง มื้อนี้ยายติ๋วสิตำแตงสู่พี่สู่น้องเรากินใส่บักพริกสองหน่วย แล้วก็มีกระเทียมกีบหนึ่งพี่น้อง นี่พี่น้อง เห็นบ่พี่น้อง ยายติ๋วก็ได้ตำพริกแล้วบัดนี้ก็สิ บีบบักนาวใส่พี่น้อง โอ้บักนาวน้ำหลายหลายพี่น้อง เปรี้ยวหวานไปเลย นี่บัดนี้ก็สิใส่มะเขือเทศ แซ่บเด้พี่น้องเมนูนี่ สำหรับผู้ใดอยากกินส้มๆแต่ว่าบ่บ่เผ็ดเด้อพี่น้องใส่น้ำปลา ใส่ปลาแดกช้อนเดียว หอมปลาแดกนี่พี่น้อง ใส่แตงพี่น้อง เอาแตงลงเลย ซีมดิบัดนี้พี่น้อง แซ่บพี่น้อง ใส่กุ้ง ใส่ปูอัด พี่น้องแซ่บ แล้วเลยเด้พี่น้องบัดนี้แล้วแล้วมากินนำกันกับยายติ๋วเด้อผู้ใดอยู่ใกล้ยายติ๋วนี่ หอมพี่น้องหอมปลาแดก แล้วล่ะพี่น้องเห็นบ่ เมนูง่ายๆเฮ็ดง่ายๆพี่น้อง ผู้ใดอยู่ใกล้ยายติ๋วเข้ามากินนำยายติ๋วเด้อพี่น้องมามา